ขออนุญาตเสือกครับ พอดีจะเล่าให้ฟังเรื่องสองวันก่อนผมได้ ใช้รถสาธารณะในการเดินทางไปทำงาน ซึ่งก่อนที่จะขึ้นรถ สาธารณะไปทำงาน ผมต้องเดินประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตร ในตอนเช้าซึ่งต้องรีบด้วย เพราะเดี๋ยวจะไม่ทันรถ ปรากฏว่าวันนั้นนะผมไม่ได้เช็คค่า PM สองจุดห้า ในอากาศ ผมรู้สึกแสบคอมาก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร พอไปถึงที่ทำงานปรากฏว่าผมหายใจไม่ออก และผมก็รู้สึกเหนื่อยมาก วันนั้นผมทำงานแทบไม่ได้เลย แล้วก็ปวดหัวมากด้วย สิ่งที่ผมทำได้คือผมจะต้องใช้ยา เป็นยาตัวนี้ ยาตัวนี้ที่ประเทศนี้มีขาย แต่ผมไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีหรือเปล่า ผมใช้ยาตัวนี้พ่นเข้าไปในจมูกสองข้าง มันทำให้ผมหายใจได้โล่งขึ้น แล้วก็นอนหลับได้ดีขึ้นในตอนกลางคืน ค่า PM สองจุดห้า ในวันนั้น ปรากฏว่ามันขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ซึ่งสูงมาก ผมผมพลาดเองผมไม่ได้ดู หลังจากนั้นมา อาการก็ดีขึ้นหลังจากที่ผมใช้ยาไปแล้ว การหายใจเอาฝุ่น PM สองจุดห้า เข้าไปในร่างกายเข้าไปในปอด เป็นระยะเวลายาวนาน จะทำให้มีความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นมะเร็งปอด ก็อยากฝากเตือนพี่น้องคนไทยทุกคนที่อยู่ในไทยและก็ที่อยู่ในต่างประเทศด้วยว่าป้องกันตัวเองนะครับ ซื้อหน้ากากมาใส่ด้วย ก่อนจะออกจากบ้านหรือว่าจะจำเป็นจะต้องออกจากบ้าน ก็นี่คือหน้ากาก N 95 ผมซื้อมาใช้แล้ว สังเกตดูนะมันจะมีตัวหนังสือ N 95 บริเวณนี้ ตอนนี้หน้ากาก N 95 มีขายทั่วไปสามารถหาซื้อได้ง่าย ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในที่ที่ไม่ค่อยสะดวกที่จะไปซื้อนะก็ผมทำลิงก์สั่งไว้ใน Shopee ใต้ใต้คลิปนี้ก็ลองกดสั่งดูนะครับ ก็แค่นี้สั้นๆ แค่นี้ก่อน โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ